เล่านิทานเรื่องอนุบาลช้างเบิ้มเรื่องโดยมินามิ นิชิอุจิ รูปโดยเดอิจิโฮริอุจินิทานเรื่องอนุบาลช้างเบิ้มช้างเบิ้มเป็นช้างตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มช้างเบิ้มอยู่ตามลำพังมานานช้างเบิ้มตัวก็สกปรกรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็ชอบบ่นว่าเหงาจังเลยเหงาจริงๆช้างเบิ้มรำพันพลางเอาใบหูถูใบหญ้า น้ำตาหยดเบ้อเริ่มเทิ่มไหลลินไปตามงวงของช้างเบิ้มช้างทั้งหลายในป่าพากันล้อมวงประชุมเรื่องช้างเบิ้มช้างทุกตัวต้องชูงวงชี้ฟ้าเพราะช้างเบิ้มตัวเหม็นมากๆช้างเฒ่าเอ่ยว่าช้างเบิ้มโตแล้วแต่ยังชอบเที่ยวเล่นช้างหนุ่มก็เสริมว่าช้างเบิ้มโตแล้วแต่ยังชอบงอแงเราส่งช้างเบิ้มไปทำงานดีกว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยช้างทุกตัวเห็นพ้องต้องกันหมดดังนั้นช้างทั้งหลายจึงช่วยกันลากช้างเบิ้มไปยังแม่น้ำเอาแปรงถูขี้ไคลให้ช้างเบิ้มแล้วเอางวงพ่นน้ำใส่จนสะอาดทั่วทั้งตัว
ไม่มา
หล่อขึ้นทันทีทันใด มันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วยความพึงพอใจแล้วออกเดินทางไป ร้านแรกที่ช้างเบิ้มไปขอทำงานคือร้านทำขนมปังกรอบของคุณปังช้างเบิ้มตั้งใจทำงานมากทำขนมปังออกมาชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มขนมปังกรอบชิ้นใหญ่พิเศษราคาชิ้นละ 1,000 บาทขนมปังของช้างเบิ้มชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มราคาก็แพงเกินไปไม่มีใครซื้อสักคนเดียวคุณปังจึงบอกช้างเบิ้มว่าจะทำดีกว่าไปหางานใหม่ช้างเบิ้มเศร้าใจหอบขนมปังชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มออกจากร้านร้านที่สองของช้างเบิ้มคือร้านทำจานของคุณจานช้างเบิ้มตั้งใจทำงานมากทำจานออกมาใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มจานใบใหญ่เท่าสระน้ำอย่างนี้จะเอาอะไรมาใส่คุณจานจึงบอกช้างเบิ้มว่าอย่าทำดีกว่าไปหางานใหม่ช้างเบิ้มเศร้าใจหอบขนมปังชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มกับจานใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มออกจากร้านไปร้านที่สามของช้างเบิ้มคือร้านทำรองเท้าของคุณรองช้างเบิ้มตั้งใจทำงานมากทำรองเท้าออกมาขนาดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มคุณรองเจ้าของร้านทำรองเท้า
หนูจะเอาสติกเกอร์
ยังลงไปอยู่ในรองเท้าของช้างเบิ้มได้ทั้งตัวคุณรองจึงบอกช้างเบิ้มว่าอย่าทำดีกว่าไปหางานใหม่ดีกว่าช้างเบิ้มเศร้าใจหอบขนมปังชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มกับจานใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มและรองเท้าข้างใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มออกจากร้านไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขนมปัง จานและรองเท้าใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม อันที่ 4 ของช้างเบิ้มคือร้านทำเปียโนของคุณเปีย ช้างเบิ้มตั้งใจทำงานมากทำเปียโนออกมาหลังใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม เปียโนใหญ่เกินไป คนดีดไม่ไหว ดีดเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียง คุณเปียจึงบอกช้างเบิ้มว่าอย่าทำดีกว่า ไปหางานใหม่ ช้างเบิ้มเศร้าใจหอบขนมปังชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มกับจานใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มรองเท้าใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มและเปียโนหลังใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มออกจากร้านไป แห่งสุดท้ายที่ช้างเบิ้มไปคือโรงงานทำรถยนต์ของคุณยนต์ ช้างเบิ้มตั้งใจทำงานมากทำรถยนต์ออกมาคันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มรถยนต์คันใหญ่เกินไป คนขับไม่ได้ เพราะมองข้างหน้าไม่เห็น คุณยนต์จึงบอกช้างเบิ้มว่าอย่าทำดีกว่า ไปหางานใหม่ ช้างเบิ้มเศร้าใจผิดหวังเสียใจหอบขนมปังชิ้นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มกับจานใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มรองเท้าข้างใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเปียโนหลังใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มใส่รถยนต์คันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มออกจากร้านไป ช้างเบิ้มน้ำตาคลอเกือบจะหยดออกมาอีกแล้ว ช้างเบิ้มออกเดินทางต่อไปไม่นาน ก็เห็นแม่ซึ่งมีลูก 12 คนกำลังบ่นเสียงดัง เฮ้ยงานยุ่งจังเลย ยุ่งจริงๆซักเสื้อ 12 ตัว กางเกง 12 ตัว ผ้ากันเปื้อน 12 ผืน ถุงเท้าอีกตั้ง 24 ข้าง เหนื่อยจังเลย เหนื่อยจริงๆพอเห็นช้างเบิ้มแม่ก็ขอร้องว่า ขอโทษทีเถอะคุณช้าง ช่วยเล่นกับลูกๆฉันหน่อย ช้างเบิ้มดีดเปียโนพร้อมกับร้องเพลง เด็กๆแก้มแดงเหมือนช้าง มือก็ดำเลอะเทอะเหมือนช้าง เบิ้มก็ตัวใหญ่เพราะเป็นช้าง เด็กๆดีใจได้ฟังเพลงของช้างเบิ้ม เสียงเพลงดังไปไกลเชิญชวนให้เด็กทั้งหลายเข้ามาฟัง เด็กเหงาที่เคยอยู่ตามลำพังเหมือนช้างเบิ้ม ก็มาร่วมวงด้วยมากมาย ช้างเบิ้มแบ่งขนมชิ้นใหญ่แจกเด็กๆทุกคน อนุบาลช้างเบิ้มเปิดแล้วรองเท้าข้างใหญ่กลายเป็นที่เล่นซ่อนหา จานใบใหญ่กลายเป็นสระว่ายน้ำช้างเบิ้มหายเหงาแล้ว ขนมปังชิ้นใหญ่ยังเหลืออยู่อีกเยอะเลยนะ ใครกินคะ ใครกินขนมปังชิ้นใหญ่คะ เด็กเด็กว้าว ชอบเรื่องนี้กันไหมคะเด็กๆชอบ
ชอบ
เรื่องนี้สนุกไหมคะ สนุก ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย